วันนี้มาทำงานนะคะที่เทศบาลหนองปรือนะคะ เราสังเกตได้ว่านะคะจะมีจุดที่ให้อ่านหนังสือ แล้วก็จะมีในหลวงร9นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ มีหนังสือแบบดีๆทั้งนั้นเลยนะคะคำพ่อสอนนะคะ จอมปราชญ์แห่งน้ำ มีแต่ของในหลวงทั้งนั้นเลย รู้สึกคิดถึงในหลวงนะคะ เดี๋ยวเราจัดหนังสือก่อน เนี่ยค่ะ มีแต่หนังสือแบบของในหลวงทั้งนั้น ใครคนหนึ่งทำเพื่อเราได้ทั้งชีวิต มหาราชกลางใจชน แล้วก็จะมีหนังสือของพระด้วยนะคะ ของท่านพุทธทาสนะคะ แล้วก็จะเป็นของในหลวงนะคะ ของในหลวงเยอะมาก เป็นหนังสือดีๆนะคะ ที่มีอยู่เทศบาลหนองปรือค่ะ แล้วก็จะมีหนังสือที่ให้ความรู้นะคะ เยอะแยะมากมาย เจ้าแผ่นดินราชันแห่งโลกนะคะ หลวงพ่อจรัญนะคะ ของวัดยาน ของพระพี่นางนะคะ ในหลวงกับสมเด็จย่า แล้วก็จะมีของพระอาจารย์พระมหาสมปองนะคะ อาจารย์พระมหาสมปองนะคะ เยอะมากเลยค่ะ มีแต่หนังสือดีๆทั้งนั้นเลย สมเด็จพระสังฆราชมีของในหลวงนะคะ แล้วก็รวมพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็มีของฟ้าหญิงด้วยนะคะ มีของพระราชินีค่ะ นี่เป็นที่อ่านหนังสือท้องถิ่น รักการอ่านเทศบาลหนองปรือนะคะ ก็จะมีแต่หนังสือที่มีคุณค่านะคะ วันนี้มาพามาดูมุมหนังสือ เยอะเลย เดี๋ยวเรียงใหม่ก่อน นี่จัดเรียงใหม่นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีคำขวัญด้วยนะ เทศบาลหนองปรือ คำขวัญเทศบาลเมืองหนองปรือนะคะ หลวงพ่อโตคู่บ้าน หลวงพ่อช้างคู่เมือง ลือเรื่องพระเจ้าตาก หลายหลากวัฒนธรรม งามล้ำบุญกองข้าว เรือยาวมาประชัน แข่งขันวิ่งควายนะคะ อันนี้จะเป็นเทศบาลหนองปรือค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวก่อนนะคะ ไปทำงานที่อื่นต่อนะคะ นี่ก็รู้สึกคิดถึงท่าน ในหลวงร9นะคะ เพราะว่าเห็นหนังสือท่านเยอะมากๆเลยนะคะ ที่นี่จัดเรียงไว้อย่างสวยงามค่ะ เป็น ที่อ่านหนังสือท้องถิ่นรักการอ่าน ศูนย์เรียนรู้ผู้ชุมชนเทศบาลหนองปรือค่ะ เรากลับแล้วนะคะทุกคน เป็นเทศบาลนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ ขอถ่ายปลาด้วย มีปลาด้วยนะคะ นู่น อยู่ตรงนั้นเยอะกว่า ตรงนั้นสีแดงเยอะกว่า นี่เป็นเทศบาลหนองปรือนะคะ เรามาทำงานที่เทศบาลหนองปรือค่ะ มาติดต่อในเรื่องของ ที่ดินนะคะ เดี๋ยวมาดู ไหนอะ โอ้พอเรามาก็ไปทางนู้นแล้ว หนีเรา นี่เทศบาลหนองปรือร่มเย็นเนาะต้นไม้ก็เยอะด้วยสวยจัง ต้นด่าง <laughs> เอออะไรเป็นต้นด่างนะ แต่ไม่รู้ด่างจริงหรือเปล่า กลับแล้วนะคะ ไป ต้นไม้ร่มเย็นไม่มีแดดเลย แดดอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่เมื่อกี้ที่ไปตรงศาลาว่าการเมืองพัทยาแดดเยอะมากเลยร้อนมาก อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ นี่นะคะก็จะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่10ค่ะ เป็นเทศบาลเมืองหนองปรือนะคะ รถสวยจังเลยไป ไหว้พระก่อนสาธุ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองปรือ เรามาทำงานนะคะทุกคน กลับแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Wiphavan Mam ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ